เรื่องของความพยายามในเรื่องของการประหยัดค่าไฟกันบ้างนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าหลายคนไปติดตั้งโซลาร์เซลล์แล้วก็ผลิตไฟฟ้าใช้เองเพื่อประหยัดไฟนะครับ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งครับก็มีไอเดียดีๆ จากนักศึกษาที่ได้ประดิษฐ์เครื่องทำความสะอาดแผงโซลาร์เซลล์อัตโนมัติ ต้องบอกว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ ลดการเสี่ยงที่จะต้องขึ้นไปทำความสะอาด ที่สำคัญคือสามารถสั่งงานผ่านโทรศัพท์มือถือได้ด้วยครับ
โอเค ยกมา
หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเครื่องล้างโซลาร์เซลล์เครื่องนี้ครับ
ต้องมากดลง
คิดค้นโดยนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตตรังครับ นายคามินจำเนียนกิจ แล้วก็นายจักรราชชูจิต นักศึกษาชั้นปีที่ 3 ก็สาธิตการทำงานให้กับผู้สื่อข่าวได้เห็นถึงประสิทธิภาพการทำงานครับ เครื่องทำความสะอาดแผงโซลาร์เซลล์อัตโนมัติ เพื่อเป็นการปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิตไฟฟ้าจากแผงโซลาร์เซลล์ลดปัญหาฝุ่นละอองขึ้นมาเกาะอยู่บนแผง เพราะถ้ามีฝุ่นหรือว่าขี้นกเกาะหรือว่าไปติดอยู่บนแผงเนี่ยจะทำให้แรงดันบนแผงโซลาร์เซลล์ลดลง และลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในการทำความสะอาดได้อีกด้วยครับ
ต้นทุนการผลิตนะครับ เราสามารถที่จะหาอุปกรณ์ในการผลิตเครื่องนี้ได้ภายในประเทศนะครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องนำเข้ามาจากต่างประเทศ แล้วก็ลดราคาต้นทุนที่เรานำเข้ามาจากต่างประเทศได้ครับ แล้วส่วนหนึ่งระยะเวลาการใช้งานของเครื่องนี้นะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับ การ maintenance การดูแลต่างๆ ของอุปกรณ์ด้วยครับ
ถ้าเกิดว่าจะต้องมีการทำความสะอาดแผงโซลาร์เซลล์โดยปกติเนี่ยครับ1ปีจะต้องล้างทำความสะอาดถึง 3 ครั้งนะครับ ดังนั้นการมีเครื่องนี้มันก็น่าจะช่วยได้เยอะทีเดียวนะครับ เป็นผลสำเร็จที่ดี ส่วนต้นทุนการผลิตมาดูแบบนี้นะครับ วัสดุอุปกรณ์ก็หาได้จากในประเทศทั้งหมดเลยครับ ไม่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศ โดยรวมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 15,000 บาท ส่วนใครสนใจจะให้นักศึกษากลุ่มนี้ไปล้างทำความสะอาดแผงโซลาร์เซลล์หรือว่าไปขอข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถติดต่อไปได้ ที่สาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้า คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตตรังนะครับ